มาหรือยังคะ มาหรือยังจ๊ะ มาแล้ว ขออนุญาตนะครับ มืด ไหม เหมือนในไลฟ์จะแบบนิดนึงเพราะมันย้อนไงเพราะไฟแสงมันเราปิดม่านไหมหรือไม่ต้องปิดหรอก
มืดไป
มืดไหม มืดไหมครับ
มืดนะมือถือ
ในมือถือนิดนึงอ่ะ
ไม่มืดนะ
เสียงเป็นไงบ้างครับเสียงชัดไหม เสียงชัดไหมภาพสะดุดกระตุกอะไรยังไงไหมครับวันนี้มาพบกันผิดเวลา นิดนึงอยากจะมาในช่วงนี้ดูบ้างเผื่อจะ มีท่านใหม่ๆที่ไม่เคยได้ดูกันบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ11ท่านแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ชุดห้องนอนครับเรามาอยู่ที่โซฟาครับ15แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย มันถอยไปได้มากกว่านี้ไม่ได้เลยใช่ไหมติดเนาะ อันนี้เล่นวายปะ
ว่า
มันเห็นโซฟาไม่เต็มไง ไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้ได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก่อนอื่นเลยนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับพบกับโบ๊ทเช่นเคยครับร่มทรายไลฟ์สดครับเรามาผิดเวลานิดนึงอยากจะลองมาช่วงเช้าดูบ้างนะครับแล้วก็มาในวันเสาร์ซึ่งเมื่อวานนี้เกิด อุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะครับเลยขออนุญาตมาไลฟ์วันนี้แทนนะครับผม วันนี้โบ๊ทจะพามาชม โซฟา3รุ่น นะครับเป็นโซฟา3 2 1ที่นั่งทั้ง3รุ่นเป็นโซฟาที่ ขายดีอันดับต้นๆเลยของร่มไทรเฟอร์นิเจอร์นะครับผม ชุดแรกก่อนเลยสวัสดีทั้ง35ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เริ่มมาที่ชุดแรกเลยนะครับชุดนี้ก็คือชื่อชุดว่าอพอลโลมันอันนี้มันได้สุดแล้วใช่ไหมมันไม่เห็นตัวหนึ่งไม่เป็นไร ชุดนี้นะครับชื่อชุดว่าอพอลโลครับ3ที่นั่ง2ที่นั่ง1ที่นั่งแล้วก็โต๊ะกลางหินอ่อนแบบนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู detail นะผมขออนุญาตแจ้งราคาแจ้งรายละเอียดก่อนว่าวัสดุเป็นอะไร หนังอะไรราคาเท่าไหร่ก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับ3 2 1ที่นั่งครบเซตแบบนี้3 2 1ที่นั่งพร้อมหมอนด้วยนะแล้วก็โต๊ะกลางหินอ่อนแบบนี้ 119,000 บาทครับ 119,000 บาทได้ทั้งหมดนี้เลยนะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของตัวใหญ่นะตัว3ที่นั่งตัวนี้นะครับเป็นโซฟาขนาด3ที่นั่งนะครับขนาดความกว้างไปซ้ายไปจนถึงขวาเนี่ย ซ้ายตรงขวาสุดเนี่ยจะอยู่ที่2เมตร50เซน นะครับผมแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับจะเป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักนะครับมาดูหัวมังกร อันนี้จะเป็นกิเลนหรือมังกรเนี่ยเป็นมังกรสิถูกไหม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นโซฟาสีทองตัวนี้จะเป็นงานทองคำเปลวปิดผิวนะครับสังเกตว่ามันจะมีความวิบวับมันจะมีความอลามเหลืองอลามเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมแล้วก็ตัวหนังนะครับตัวหนังชุดนี้จะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับผมราคาจับต้องได้สวยงามอลังการแบบนี้ราคาเพียง 119,000 บาทเท่านั้นมาดูลวดลายใกล้ๆข้างบนนี้บ้างนะครับผม นี่ ชุดนี้พร้อมส่งนะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้จะส่งให้ทันทีครับผมใครที่เล็งงานสวยๆแบบนี้อยู่ ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีทั้ง47ท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่อันนี้เป็นตัว3ที่นั่งนะครับแล้วก็ได้หมอนนะครับตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่สวยไหมสวยไหม นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับตัวนี้จะเป็นตัว1ที่นั่งครับตัวนี้จะเป็นตัว1ที่นั่งนะครับผม นี่ ชุดนี้นะครับจะใช้พื้นที่ในการวางครบเซตแบบนี้นะครับจะอยู่ที่ความกว้างประมาณ4เมตรครับ4เมตรจะวางได้ครบเซตเลยนะชุดนี้นะ4เมตรวางได้ครบแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุกตัวเนี่ยเห็นไหมจะมีมังกรสวยมากสวยจริงๆนะครับเป็นงานทองคำเปลวนะตัวนี้เป็นงานทองคำเปลวซึ่งมีความมันจะเหลืองอลามกว่าสีทองพ่นทั่วไปนะครับ จะได้ความไฮกว่านั่นเองนะครับผม นี่สวยไหมจ๊ะอ่ะมาดูโต๊ะกลางกันต่อครับโต๊ะกลางนี้เป็นโต๊ะกลางหินอ่อนนะครับผมอันนี้เป็นหินนะเนี่ย หนักมากๆนะครับตัวนี้เป็นหินนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างก็จะเป็นงานไม้โอ๊กเช่นกันนะครับแล้วก็มีการแกะสลักแบบนี้นะครับผมแล้วก็ปิดด้วยทองคำเปลวปิดผิวแบบนี้เหมือนกันทั้งเซตเลยนะครับ เซตนี้ครบเซตนะครับ119,000นะครับ119,000 บาทนะครับ119,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับอ่ะมาดูกันต่อสำหรับขนาด2ที่นั่งกันบ้างนะครับ2ที่นั่งตัวนี้ก็เหมือนกันเลยคือสวยเหมือนกันนะครับก็จะขนาดอันนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานนะ3 2 1ที่นั่งนะครับผมนี่ หนังก็จะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์สีทองด้วยตัวโครงทองแล้วตัวหนังก็เป็นสีทองสวยเหมือนกันนะครับ ชุดหนึ่งมีกี่ตัวชุดนี้จะมี3ที่นั่ง เอาเห็นในครบๆได้ไหมโอเค3ที่นั่งแบบนี้นะครับแล้วก็2ที่นั่ง นะครับแล้วก็1ที่นั่งแล้วก็โต๊ะกลางแบบนี้พร้อมหมอนด้วยเลยนะครับอันนี้ครบเซตนะ119,000 บาทครับ119,000 บาทนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับมีใครดูอยากจะดูเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะพาชุดต่อไปนะ หรือถ้าใครอยากจะดูเดี๋ยวผมเดินกลับมาให้ดูก็ได้อะมาดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับใครที่ชอบงานสีโอ๊คครับสีไม้นะสีไม้แล้วชอบงานผ้ากำมะหยี่สวยๆแบบนี้ นะครับนี่ ชุดนี้เลยครับ ชุดนี้ชื่อชุดว่า Light Brown ครับชุดนี้ชื่อชุดว่า Light Brown เป็นงานสีน้ำตาลเป็นงานโครงสีไม้โอ๊กนะครับแล้วก็ตัวกำมะหยี่เนี่ยเป็นกำมะหยี่สีน้ำตาลอ่อนแต่ออกประกายทองนิดนึงซึ่งสวยมากนะครับเซตนี้ครบเซตฮะ เซตนี้ครบเซต 109,000 บาทครับเซตนี้ครบเซต 109,000 จะถูกกว่าเซตเมื่อสักครู่นี้ 10,000 นะครับเซตนี้จะอยู่ที่ 109,000 เท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นงานผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะและที่สำคัญเลยคือตัวที่ผมนั่งอยู่นะครับสามารถถอดซักได้นะครับแล้วก็ ตัวจุดที่พิเศษไปกว่าชุดอื่นตัว2ที่นั่งครับตัวนี้จะสามารถนอนได้นั่นเองนะครับผม นี่สวยไหมครับ ชุดนี้ครบเซตนะได้ทั้งหมดนี่เลยนะหมอน1 2 3 4 5 6 7 8 ใบนะครับ 109,000 บาท นะครับ นี่ครับ สวยไหมจ๊ะ 109,000 ได้ทั้งหมดนี้เลยนะตัวนี้3ที่นั่ง2ที่นั่งอ่ะมาดูตัวมาดูรายละเอียดใกล้ๆของตัว3ที่นั่งกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักนะครับพวกนี้เป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักหมดเลยนะเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยครับผมพวกนี้นะครับจะเป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักเดินเส้นด้วยคลิปสีเงินนะครับตัดกันอย่างลงตัวเลยนะครับผม มืดนิดนึง โอเค นี่สวยมากครับคุณลูกค้า กำลังสร้างบ้านใหม่บ้านใกล้เสร็จแล้วรอโปรโมชั่นดีๆช่วงนี้ต้องประหยัดเงินได้เลยครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนครับใครสนใจ inbox เข้ามาคุยกันได้สวัสดีทั้ง95ท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ร่มไทรของเราพามาชม3ชุดโซฟา3 2 1ที่นั่งที่มีความพิเศษมากๆนั่นเองนะครับอ่ะตัวผ้าเนี่ยผ้านิ่มนะเนี่ยกดนิดเดียวก็ยุบแล้วอะคือมันนั่งสบายมากสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็ตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดคริสตัลนะครับ นี่ สวยไหมล่ะ อันนี้จะเป็นตัวขนาด3ที่นั่งนะครับผมโครงสร้างตัวนี้เป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักนะตัวนี้ที่ผมขออนุญาตนะครับที่ผมชี้พวกนี้เนี่ยเป็นงานแกะสลักทั้งหมดนะครับผม อ่ะมาดูกันต่อชุดเอาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่ตัวนี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่นั่งครับตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่นั่งซื้อโซฟา ซื้อชุดโซฟาเพราะสวยงามหรูหราและชอบหมอนนี่ราคาขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับพี่อังอ่ะต่อนะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่นั่งครับซึ่งเนี่ยครับ feel นั่งดีมากนะคือแบบไม่ยุบจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนั่งสบายนั่งไปสักพักหลับครับผมเพราะว่างานนั่งสบายจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมหลบให้ดูนะนิดนึงนี่ตัวนี้งานสวยมากครับอันนี้จะเป็นตัวเล็กตัวหนึ่งที่นั่งนะครับจะมี3 2 1ที่นั่งนะ 109,000 109,000 บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะดูโต๊ะกลางกันต่อโต๊ะกลางตัวนี้เมื่อสักครู่เป็นหินอันนี้โต๊ะกลางตัวนี้จะเป็นไม้ครับตัวนี้จะเป็นงานไม้จริงแกะสลักก็คืองานไม้โอ๊กเลยนะไม่ใช่งานเรซินไม่ใช่งานพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นงานไม้จริงแกะสลักนะ ไม้จริงหรือไม่จริงดูง่ายๆครับแค่เวลาเรามาจับแล้วยกดูถ้าไม้จริงจะหนักครับผมนะอันนี้เป็นวิธีสังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งก่อนนะครับผมนี่ตัวนี้สวยนะอันนี้จะเป็นงาน โต๊ะกลางต่อไปมาดูความพิเศษของชุดนี้นี่ก็คือตัวนี้เลยครับตัว2ที่นั่ง นะครับ ตัว2ที่นั่งตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือโดยปกติอย่างชุดเมื่อกี้นี้2ที่นั่งจะมีเท้าแขน2ข้างใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้จะมีเท้าแขนข้างเดียวและอีกข้างนึงเนี่ยเอาไว้สำหรับเรานอนได้เราเหยียดขาไปได้นั่นเองนะครับผมนี่ ทางร้านมีคอนโซลมีแจกันตู้โชว์เข้าเซ็ตด้วยไหมครับมีครับผม inbox เข้ามาเลยเดี๋ยวผมส่งแบบให้ชมนะเดี๋ยวผมส่งแบบให้ชมในส่วนของตัวตู้โชว์นะแต่ส่วนแจกันดอกไม้ไม่มีนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อในตัว2ที่นั่งนะส่วนนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยคือมันมาดูใกล้มาดูใกล้ นี่ความพิเศษของเขาคือเบาะตรงเนี้ยมัน จะสามารถที่จะเหยียดขาไปได้เวลานอน นี่เห็นไหมสวยมากครับนี่ สวยจริงใครสนใจ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับในส่วนของชุดนี้นะเพราะชุดนี้พร้อมส่งเช่นกันนะครับผมสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้ทันทีอย่างมีเมื่อคืนตอนประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืนลูกค้าทักมาถามว่าโหยยังตอบ inbox อยู่อีกเหรอครับเพจอื่นเขาไม่ตอบกันแล้วตอบครับผมยินดีตอบทุกเวลาถ้าผมยังไม่หลับนะยินดีตอบยินดีคุยกับลูกค้าทุกท่านใครสะดวกเวลาไหนทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมก็ยินดีตอบในทุกคำถามด้วยนะครับอันไหนตอบได้ผมจะตอบให้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ อ่ะชุดนี้ครบเซตนะชุดนี้ครบเซต 109,000 นะครบเซตแบบนี้เลยนะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี้เลยนะ 109,000 เท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม 109,000 ชุดนี้มีแล้วค่ะชอบมากๆขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ชุดนี้สวยจริงชุดนี้สวยจริง ต้องบอกว่าคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย มีแต่คอมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับชุดนี้สวยจริงๆอ่ะ ไปดูชุดต่อไปชุดสุดท้ายของวันนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์สั้นๆนิดนึงนะ ไปดูชุดต่อไปกันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่ะมาดูชุดต่อไปกันเลยนะครับ3 2 1ที่นั่งเช่นกันครับผมชุดนี้มีความแปลกนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยได้เห็นบ้านไหนแน่นอนที่มีโซฟาสีฟ้าแบบนี้นะครับเวลาเข้าไปก็เจอโซฟาสีขาวสีครีมสีทองอะไรก็ว่ากันไปแต่ชุดนี้มีความแปลกมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความไม่เหมือนใครนะครับสำหรับชุดนี้ชื่อชุดว่าโซเฟียครับโซเฟีย1ชุดจะประกอบไปด้วย3 2 1ที่นั่งเหมือนกันแล้วโต๊ะกลางแบบนี้1ชุด 100,000 19,000 บาทเท่านั้นและความพิเศษของชุดนี้นะตัวผ้าชุดนี้จะไม่ใช่ผ้าปกติทั่วไปแต่เป็นผ้าที่มีลักษณะที่นุ่มกว่าปกติครับนั่งสบายกว่าปกตินะครับผมถ้าใครไม่เชื่อมาลองนั่งได้เลยจริงๆชุดนี้นะใครไม่เชื่อมาลองนั่งได้เลยว่านั่งดีจริงๆนั่งสบายจริงๆนะครับยังไงก็สวัสดีทั้ง75ท่านด้วยนะแยกขายมาแยกครับแยกขายได้ครับผมยังไง inbox เข้ามาคุยกันอยากได้ชุดไหนนะอยากได้ตัวเดียวอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไง inbox เข้ามาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมได้แจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับผมชุดนี้ครบเซต 119,000 และที่สำคัญความแปลกของชุดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโต๊ะกลมอย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา2เซตถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นนะครับตัวโต๊ะกลางจะเป็นสี่เหลี่ยมและส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยยังไงโต๊ะกลางก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม นะครับแต่ว่าตัวนี้โต๊ะกลางเป็นโต๊ะกลมแหละความเก๋นะครับโซฟาเซตโซเฟียมีสีอื่นจากสีฟ้าไหมคะเช่นสีม่วงสั่งทำได้ครับสั่งอย่างเงี้ยสั่งทำเป็นสีอื่นได้ครับผมหรือจะบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้เป็นหนังก็สั่งทำได้ครับผมในรายละเอียดมาคุยกันนะครับหรือจะเปลี่ยนสีโครงไม้เป็นสีอื่นก็ได้เช่นกันครับงานของเรายินดีดูแลในรูปแบบต่างๆทุกอย่างนะอย่างเช่นอยากจะเปลี่ยนแบบอื่นแบบหมายถึงว่าหนังไม่ผ้าไม่เอาอยากจะได้เป็นหนังหนังไม่เอาอยากจะได้เป็นผ้าก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่ครบเซตอันนี้ให้ดูต้องดู detail ไหมมาดู detail กันนิดนึงก็ได้นะครับ อ่ะโซเฟียนะครับประกอบไปด้วย 3 2 1 ที่นั่งตัวนี้จะเป็นตัว3ที่นั่งนะอ๋อทุกชุดวันนี้นะที่ผมไลฟ์เนี่ยทุกชุดใช้พื้นที่ทั้งหมด4เมตรนะครับความกว้างถ้าบ้านใครมีพื้นที่4เมตรขึ้นไปรับได้ทุกเซตเลยนะครับอย่างเซตนี้ก็เช่นกัน4เมตรวางได้สวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวขนาด3ที่นั่งมาดูงานใกล้ๆครับผมนี่งานใกล้ตัวนี้ผ้าดีจริงๆผ้าแบบให้ feel แบบนั่งแล้วนิ่มนั่งแล้วง่วงอย่างนี้ดีกว่าตัวนี้นั่งแล้วง่วงจริงๆนะครับ นี่แล้วสวยมากนะครับตัวโครงสร้างเป็นงานไม้จริงแกะสลักเหมือนกันเป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักเหมือนกันนะครับตัวนี้จะได้ความเรียบหรูนะครับไม่มีลายจนเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปลงตัวครับชุดนี้ลงตัวจริงๆและขายดีด้วยนะจ๊ะ นี่ครบเซตแบบนี้นะครับ 119,000 เท่านั้นนะครับผมอ่ะไปดูตัว2กันบ้าง ดูตัว2กันบ้างตัว3เนี่ยจะมีตัวเบาะแยกใน3ช่องแต่ตัวนี้จะมี2ก็คือ2ที่นั่งนะครับได้หมอนเหมือนกันนะได้หมอนทั้งหมดเหมือนกันนะครับตามเซตแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นตัว2ที่นั่งนี่อ่ะมาดูตัว1ที่นั่งกันบ้าง อันนี้ตัว1ที่นั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ inbox เข้ามาคุยกันได้นะมีของพร้อมส่งนะครับสั่งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งให้เลยนะครับอย่างมีเมื่อวานลูกค้าพิษณุโลกทักเข้ามาอยากได้ของวันนี้ผมจัดคนไปส่งให้ได้เลยครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับมาดูโต๊ะกลางกันบ้างนี่โต๊ะกลางตัวนี้เป็นงานไม้จริงเหมือนกันนะเป็นงานไม้จริงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่มีความสวยมีความเก๋ไม่เหมือนใครเลยจ้า นะครับครบเซต 119,000 ครับ 119,000 ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับและที่สำคัญเลยคือเรามีบริการวิดีโอคอลด้วยนะครับในส่วนของถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาที่ร้านเพราะตอนนี้ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด 10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มมาได้ทุกวันถ้าใครที่ไม่สะดวกมานะครับสามารถที่จะ add ไลน์มาแล้ววิดีโอคอลมาดูของจริงได้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยวันนี้โบ๊ทพาพี่ไปดูนั่นหน่อยซิไปดูนั่นหน่อยซิเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยว่า รายละเอียดของงานเป็นยังไงนะครับไม่ต้องห่วงนะวิดีโอคอลมายังไงกล้องชัดแน่นอนครับผมปัตตานีส่งไหมส่งครับ3จังหวัดชายแดนก็ไปส่งครับเหนือใต้ออกตกไปส่งทุกจังหวัดเลยจริงๆนะครับเราไม่เกี่ยงครับขอให้คุณลูกค้าเลือกร่มไทรยินดีให้บริการครับมีเดี๋ยวจะมีไปสุไหงโกลกเหมือนกันนะครับสั่งชุดห้องนอน นะครับก็เลยจะบอกว่าไปส่งทุกที่แหละนะครับอยากให้มั่นใจและเชื่อใจในร่มไทรเฟอร์นิเจอร์นะครับผมมีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับชุดนี้ครบเซต 119,000 นะยังไงฝากติดตามไลฟ์สดด้วยนะเพราะไลฟ์สดเราจะมีจันทร์พุธศุกร์นะครับรอบนี้จะไม่เลื่อนแล้ว ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรจันทร์พุธศุกร์นะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอไปเดี๋ยวไว้แจ้งในหน้าเพจแล้วกันนะยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมว่าจะมาได้ตอนไหนบ้างนะครับ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับมีวิดีโอคอลได้นะวิดีโอคอลมาก็ได้ถ้าใครอยากดูของจริงนะครับหรือถ้าใครอยากจะให้โบ๊ทมาไลฟ์สดชุดไหนบ้างนะครับบอกได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเป็นพิเศษนะครับวันนี้โบ๊ทอยากไลฟ์ชุดโซฟาชุดนั้นให้หน่อยชุดนี้ให้หน่อยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมมีใครสงสัยอะไรไหมครับยังไงฝากไปด้วยนะร่มไทรเปิดทุกวันนะหน้าร้านทั้ง2สาขานะทั้งเลียบทางด่วนรามอินทราแล้วก็ที่บางแคเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มไม่มีวันหยุดมาได้ตลอดถ้าใครที่สะดวกนะครับเรียนเชิญได้ทั้ง2สาขาเลยนะครับผมมีสินค้าให้ชมทั้ง2สาขาเหมือนกันอย่างใครอยากจะดูโซเฟียตัวเนี้ยไปดูที่เลียบด่วนก็ได้หรือถ้าใครใกล้สาขาบางแคก็มาที่สาขาบางแคได้ครับผม นี่สวยจริงอะดูสิ จริงๆไม่ต้อง present อะไรเลยก็ได้เพราะโซฟาสวยอยู่แล้วนะครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวจะขออนุญาตไปแล้ว นะครับไว้เดี๋ยววันจันทร์เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเป็นชุดไหนเดี๋ยวมารอดูกันนะครับฝากติดตามไว้ด้วยไลฟ์สดช่วงนี้จะไลฟ์กันถี่เลยครับเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นงานสวยๆกันบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมเพราะมาไลฟ์บ่อยจริงๆนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ